มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย้อนชะตากรรมของพิงกี้โซเชียลเผย แม่จอมบงการบังคับไม่ให้เรียนหนังสือ เรียกว่าตั้งแต่ดารานักแสดงสาวอย่างพิงกี้สาวิกาชัยเดชที่ล่าสุดยังคงอยู่ในเรือนจำในโลกโซเชียลอย่าง TikTok นะคะ ในช่องช่องหนึ่งได้มีการโพสต์แล้วก็ย้อนเรื่องราวอดีตดาราสาวพิงกี้ที่อดีตสามีอย่างไฮโซเพชรเคยเตือนแล้ว โดยไฮโซเพชรได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ผมพูดตรงๆนะ ผมสงสารน้องเขา เพราะว่าตอนจบผมมองไปไกลๆ น้องเขาจะไม่เหลืออะไรเลย คนรอบๆเขาเอาไปหมด เพราะผมไม่สามารถจะช่วยอะไรเขาได้ เวลาผมระลึกถึงผู้หญิงคนนี้ มันไม่ได้มีความรักนะ มันมีแต่ความเป็นห่วง แต่มือมันล้วงไม่ถึง เป็นห่วง ที่นี้ไม่ใช่จะเอาเงินไปให้นะ ในมุมของคนอายุ 40 กว่าปี ถ้าดำเนินชีวิตแบบนี้ตอนจบจะเหลืออะไร ก่อนจะเลิกกัน 2 เดือน พ่อเขาต้องผ่าตัด โรงพยาบาลแห่งหนึ่งบอก 7 ล้าน อีกแห่งหนึ่งบอก 5 ล้าน ผมให้เอาออกมาแล้วก็พาไปรักษาโรงพยาบาลหนึ่งที่มีอาจารย์หมอที่ดีที่สุดของเมืองไทย ผมก็ออกให้ทุกบาทเลยนะ เพราะผมทำให้ด้วยใจ ผมมองว่าเป็นครอบครัวด้วยกัน ต่อจากนี้ผมไม่เคลียร์แล้วนะ เพราะว่าเราคุยกันแล้ว ถ้าจะอยู่ด้วยกันก็ต้องทำอะไรบ้าง ผมต้องการให้เขาเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ พอถามกลับก็ตอบกลับมาว่าเหมือนเดิม ต้องกลับบ้าน แล้วก็เก็บของกลับบ้าน ผมก็บอกว่าอย่าเพิ่ง ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งอื่นนะ ออกแล้วออกเลย เพราะว่าผมไม่ชอบใจ มันจะอยู่ด้วยกันด้วยเหตุผลได้ไหม ผมก็มีความรู้สึก เวลาทำอะไรลับหลังหรือไม่สนใจความรู้สึกผม ผมก็จะรู้สึกอะไรบ้าง เขาเคยคิดถึงบ้างไหม และมีคอมเมนต์ของชาวโซเชียลจำนวนมากนะคะ ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวว่า แม่ให้ทำอะไรก็ทำหมด ตอนเด็กเหมือนแม่ไม่ให้เรียนหนังสือ เหมือนให้รับงานละครตั้งแต่เด็ก พิงกี้ก็อยากจะเรียนนั่งรถไปกอง เห็นคนอื่นไปเรียน ก็คิดว่าทำไมเราไม่ได้เรียน และมัธยมนางก็เรียนเก่งมากเลยนะ แม่เองพาไปยุ่งกับคนอื่น สามีคนอื่น กลับเข้าวงการได้สุดท้ายก็พาลูกติดคุกอีก และนี่คือข้อความบางส่วนที่ชาวโซเชียลได้แชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆของชาวโซเชียลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ